สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศค่ะ เก็บบรรยากาศทุ่งนาเชย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สาธุสาธุค่ะ เก็บบรรยากาศเดินออก ไปด้านนอกนะคะ เดินลงไปข้างล่างดีกว่าเดินออกไปด้านนอกดีกว่า นี่ จะกลับบ้านแล้วนะคะ เก็บบรรยากาศความสวยงามในทุ่งนาเชยสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบแล้วค่ะ ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เก็บบรรยากาศตอนเดินออกไปด้านนอกนะคะ อยู่กับแสงไฟ อยู่บนสะพานลอยพาเดินเทือนเอินออกไปด้านนอกแล้วนะคะชมบรรยากาศความสวยงามสง่าไปกันเลยขึ้นสะพานลอย ออกไปหารถ อุ๊ยไฟด้านนี้ไม่ติด ไฟเสีย ออกไปหารถแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ